สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zuzie Myday นะคะวู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือคลิปนี้เราไม่ได้เล่นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนคือวันนี้นะคะเราอยากออกมาบอกเฉยๆนะคะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนกฎใหม่นะคะ ทุกคนถ้าเกิดเนี่ยใครนะคะที่อยากเล่นเกมกับเราหรือออกกล้องนะคะ ทุกคนต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะบางคนเนี่ยดูแค่แป๊บเดียวแล้วก็แบบดูไม่จบนะคะ แล้วพอไม่เข้าใจเนี่ยก็จะมาถามในคอมเมนต์เนาะ เราอยากให้ทุกคนร่วมมือกันดูคลิปนี้จนจบนะคะ จะได้เข้าใจจะได้ออกกล้องนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะเราจะมาชี้แจงว่าการเล่นเกมกับเราเนี่ยง่ายๆนิดเดียวนะคะ แค่ทุกคนเนี่ย add เรามา เรามีกิจกรรมนะคะก็คือให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ย้ำว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้เท่านั้นนะคะ พิมพ์มาว่าอยากเล่นเกมกับเราอยากออกกล้องกับเราเพราะอะไร แล้วก็ลงชื่อเราบอกตอนท้ายนะคะ สมมติว่าหนูอยากเล่นกับพี่เพราะว่าแบบพี่อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้พี่แบบอยากออกกล้อง เพราะว่าไม่เคยออกกล้องกับคนดังอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็พิมพ์มาประมาณนี้นะคะ พอพิมพ์มาประมาณนี้เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนเนี่ยลงชื่อตัวเองไว้ทีหลังนะคะ อย่างเช่น พูดปุ๊บ และทุกคนก็เอาชื่อใน Roblox ของทุกคนเนี่ยใส่ไว้ด้านหลังนะคะ โอเค ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาบอกว่า พอทุกคนทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อยากให้ทุกคนนะคะ กดติดตามเราด้วยนะใน Roblox คือเราจะสุ่มผู้ติดตาม เราจะกดไปในผู้ติดตามนะทุกคน <laughs> น้อง เอฟ ซี ตามมาอ่ะถ้าใครอยากออกกล้องแบบน้องคนนี้นะคะ ก็สามารถ add เรามา เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อไว้ตรงนี้ตลอดนะคะ พอเราทุกคน add มาให้เหตุผลด้วยนะ ไม่ให้เหตุผลตัดสิทธิ์ไม่รับมาถ่ายกล้องด้วยนะคะ แบบไม่ได้มาแบบถ่ายคลิปกับเรานะ อ่ะแล้วพอทีนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนเนี่ยติดตามเราด้วย เราจะสุ่มคนติดตามเราเนี่ยห้าคน แล้วอีกสิบคนเราจะเอา เราจะเอาเป็นเอ่อสิบคนเนี่ย เราจะรับสิบห้าคนห้าคนจะเกี่ยวกับผู้ติดตามเราจะสุ่ม แล้วอีก <laughs> แล้วอีกสิบคนเนี่ย เราจะเอาจากการ add แล้วก็ทิ้งชื่อไว้ด้านใต้คลิป อย่าลืมทิ้งชื่อนะคะ เดี๋ยวเรา add ไปนะ แล้วก็จะเขียนว่าคุณเป็นผู้โชคดีอะไรอย่างนี้ เนาะ ก็มาแจ้งแค่นี้นะคะ คืออยากแบบ อยากบอกน้องๆเฉยๆนะคะ ว่าแบบว่า เอออยากบอกน้องๆเฉยๆว่าแบบถ้าอยากออกคลิปอะไรอย่างเงี้ยต้องทำแบบนี้ ก็ขอความร่วมมือจริง ๆนะคะ ขอจริง ๆ เลยนะว่า อยากให้น้องๆเนี่ยติดตาม จะมีโอกาสเหมือนกัน แล้วก็อาจจะ add มาก็ได้นะคะ add มาเนี่ยแต่ว่าต้องเขียนเหตุผลด้วยนะ ถ้าจะ add ถ้าจะติดตามไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ติดตามเฉยๆอ่ะก็อยากบอกแค่นี้นะคะ แล้วก็ ส่วนการออกคลิปเนี่ยคือถ้าอยากคุยกับเรานะคะ แบบจริงๆจังๆเนี่ยเรามี ไลน์ อยู่นะคะ ชื่อว่า ไลน์ Open Chat นะ Open Chat เป็นแอปหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าสามารถเรียกใครมาแบบอยู่ในนั้นได้อะที่มันเป็น ไลน์ ที่แบบคุยกันได้หลายๆคนนะทุกคนไม่ใช่กลุ่ม ไลน์ ธรรมดานะคะ เป็นแบบเอ่อ Open Chat อะทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้ลองไปหาดูใน TikTok นะคะเออ Open Chat นั่นแหละ นั่นแหละแล้วเราอ่ะจะทิ้งชื่อ Open Chat ให้ด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้ย้ำนะคะ ใต้คลิปนี้ไปดูเอานะคะ ชื่อ O อ่ะเดี๋ยวเราขอบอกในคลิปก็ได้อ่ะชื่อ Open Chat เราชื่อว่า Zuzie Myday นะคะ ชื่อตามช่องเราเลย พอทีนี้ทุกคนก็เข้าไปพูดคุยนะ ใครเนี่ยที่ถูกคัดเลือกได้ได้มาเป็นคนอัดคลิปกับเราเนี่ย เราจะมาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะได้มอบหมายคอนเทนต์อะไร จะได้แต่งตัวอะไรอะไรอย่างนี้นะ เราจะทิ้งคอมเมนต์ เอ้ยทิ้งคอนเทนต์ในไลน์นั้นให้ทุกคนไปลองแบบดูนะคะ ส่วนข้อมูลการถ่ายคลิปแบบว่าเราเตรียมตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไปดูในไลน์นะคะ เราจะแจ้งในไลน์ทั้งหมดเลยนะว่าแบบวันนี้น้องๆต้องถ่ายคลิป challenge นี้นะคะ แล้วทุกคนก็ต้องตอบว่ารับทราบอะไรอย่างงี้ ใครไม่ถ่ายก็แจ้งมา ใครถ่ายก็แจ้งมา อยากให้ทุกคนเข้ามากๆเลยนะคะ เข้าจริงๆ อยากให้เข้าโคตรๆเลยว่าแบบเข้ามาปุ๊บอะจะได้รู้ หรือใครที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก็สามารถเข้ามาพูดคุยเล่นได้กันสนุกสนานนะคะ แต่ว่าคนที่ได้เป็นคนที่ออกกล้องอะก็คือจะได้มาออกกล้องกับเราแล้วก็ ก็จะบอกว่าเราจะให้คอมคอนเทนต์อะไรนะคะ เออ ก็ประมาณนี้นะคะ มาแจ้งแค่นี้เฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย แค่อยากให้น้องๆ เนี่ยได้ออกคลิปกับเรานะ อันนี้เราพูดด้วยความเป็นห่วงนะ กลัวบางคนอยากถ่ายคลิปกับเราเราไม่ได้ถ่ายอ่ะ โอเคก็ฝาก ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ฝากให้น้องๆ เนี่ยคอมเมนต์ด้านใต้คลิปมานะคะ คอมเมนต์ว่าอยากเล่นกับพี่แล้วอยากออกกล้องกับพี่เพราะอะไร ตกท้ายด้วยชื่อใน Roblox ของตนเองนะคะ บอกแค่นี้นะ แล้วพอทุกคนพิมพ์เสร็จให้ทุกคนรีบเข้ากลุ่มในไลน์เลยนะคะ ใครไม่มีไลน์ก็ขอขอเสียดายด้วยนะ แต่ถ้าใครมีไลน์เนี่ยเข้าใน Open Chat เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน ไลน์ Open Chat กันไปดูกันเลยอ่ะวิธีการเจอเรานะคะ อย่างแรกนะคะ เข้ามาในไลน์นะ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดคำว่าหน้าหลักนะคะ ตรงนี้นะหน้าหลักนี่ตรงนี้อ่ะตรงนี้ พอทุกคนกดเข้ามาในหน้าหลักเสร็จนะคะ ทุกคนทุกคนจะเจอคำนี้นะคะคำว่า Open Chat นะ และทุกคนก็กดเข้าไปใน Open Chat เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พอเราเข้ามาใน Open Chat นะ เออที่เดี๋ยวเราจะสอนวิธีในนี้ด้วยนะ ขอให้ทุกคนดูให้จบนะคะอ่ะเราต้องทำเป็นแนวตั้งเนาะพอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ ทุกคนแล้วกดไปตรงค้นหา Open Chat นะคะ ทุกคน พอเรากดขึ้นมาปุ๊บเราเขียนคำว่า Zuzie Myday นะคะ เขียนไปเลย Susie อุ้ยเอาใหม่ Susie นะคะทุกคน underscore my day ค่ะ ก็จะเจออันนี้เลยนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะ มีอันเดียวนะคะ เออ แล้วพอทีนี้ใช่ไหม ทุกคนก็กดเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ พอเข้ามาทุกคนก็เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ พอเข้ากลุ่มเสร็จก็ไปพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเราจะแจ้งคอนเทนต์ด้วยนะคะว่าจะได้คอนเทนต์อะไร แต่ต้องรอผู้ติดตามเราครบ สองพัน ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกิจกรรมกันอุ้ยดีใจมากเลย แล้วทุกคนก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะคะ เราจะโกรธมากเลยถ้าทุกคนไม่เข้า <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย